Be On Cloud The Next Altitude อย่างที่ทุกคนน่าจะรู้กันดีนะคะว่าค่ายนี้เนี่ยเขามาเหนือจริงๆ The next ladies of Be On Cloud.
ขอเสียงปรบมือต้อนรับมอนสเตอร์ฝนคุณฝนหน่อยครับ
ดีค่ะกรี๊ดดังๆเลยค่ะ
แฟนคลับต้อนรับ
ไม่รู้ว่าปอนเล็งเห็นอะไรนะคะความชั่วช้าสามานหรือว่าอะไรยังไง
What?
ความต่ำแบบนี้แหละเป็นสิ่งที่ Be On Cloud ชอบ ที่ไม่ทำร้ายใคร แล้วมันก็สนุก
ค่ะ
Let's take the look of the first sitcom of Be On Cloud.
เราขอเปลี่ยน mood ให้ดูก่อนว่าจริงๆซิทคอมเราจะเป็น feel ไหน
อ่ะ เป็นยังไงเอ่ย
เอาขอความจริงขอความจริงเอาไม่ติด glam เออ
Don't forget to subscribe on Be On Cloud YouTube channel because there will be so many interesting happening.
ใครอยากเห็นแล้วว่าคู่จิ้นโปคือใครขอเสียงหน่อยฮะ
อยากให้ทุกคนส่งเสียงกรี๊ดให้แบรนด์ที่คนไทยภูมิใจนะครับ ที่เราจะไปด้วยกันน้องเนยกับโปคือ King Power ครับ วันเกิด King Power จะเห็นโชว์พิเศษของน้องเนยกับโปเป็นโชว์ใหญ่
Big round of applause to King Power. On the birthday of King Power, there will be exclusive show Apo and Nui.
ขอเสียงปรบมือให้พี่บอยตะกลเกียรติวีรวัฒน์หน่อยครับ
เอ่อไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้แล้วก็คิดในใจแล้วบอกโอ้โหเจ๋งว่ะพอเห็น KinnPorsche ตัวอย่าง KinnPorsche แบบนั้นนะก็คิดในใจบอกเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นว่าคุณเอาพล็อตคุณเอาพล็อตชายหญิงก็ได้ แต่เอามา turn เป็นวายคุณเอาพล็อตสนุกสนุกอะไรก็ได้ แต่มา turn เป็นวายก็ได้แต่คิดตอนนั้นว่าเอ๊ะสักวันหนึ่งอาจจะลองทำคนที่ผลิต KinnPorsche เองเดินเข้ามาบอกผมว่าอยากทำแบบนั้นทำไมจะไม่ทำล่ะครับ
ขอบคุณครับพี่ ก็จะพยายามทำออกมาให้เป็นซีรีส์วายที่ดีที่สุด แล้วก็เป็นการทำงานร่วมกันระหว่าง Be On Cloud กับช่องวันนะครับผม